อันนี้ปลาอะไรนี่
ปลาญี่ปุ่น
ดูจากการอ้าปากนะคะ บ่งบอกว่า
สุกเลยตัวเนี้ย
สุกแล้ว
สุกเลย
เนื้อมันก็น่ากินนะ
น่ากินญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่นเกาหลีนะ
ควันออกเลย สุกไม่สุกไม่รู้แลจากควัน
นั่นแหละ อันนั้นโคตรเลย โคตรนั่งไงนี่ เพื่อดีตัวรับ
เสียบมันเลย หนูเสียบจาก หนูเสียบอาหารนะมั้ง
เฮ้ย
ปลาเนี่ยนะ
ได้วะ
อาหารนะมันเสียบไปแล้ว ทุกนี่ทุกของเลย
อ่ะ ทุก นี่ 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 ไอ้นี่สุกนี่
งั้นมากินภัตตาคารเลย
ร้อน
ร้อนนะครับ
ภัตตาคารบ้านทุ่ง
พี่เนื้อยังอร่อยอ่ะ
ภัตตาคารบ้านทุ่งนะ
เนื้ออร่อยอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนี่ก็อร่อยเลย
เอาวะ เอาได้ไหม เออ ซอสนี้ด้วยนะ
จะได้
ซอสเทริยากิ ร้านหมูไก่ย่าง
นี่เป็นไอ้ผมย่างกับช้อนเหมือนกันนะ
เอาเลย
ต้องบอกไปเลยเลย
เดี๋ยวย่างไม่พอหมดแล้ว เดี๋ยวรถ
เป็นไอ้ผมย่างกับช้อนงั้น
ปิกนิกโดยไม่ต้องนัดหมายเนี่ย
ถ้านัดอันน่าจะไม่ได้มา
นั่นเลย
คือได้ปลาลีนแบบซาชิมิยังได้เลยใช่ไหม
ต้องให้พี่เบิร์ดทำให้กินซาชิมิปลาลีเขาว่า
โดดเหรอ
โดด
หัก โดดกลาง
หัก
ถ้าปลามันสดนะไม่ต้องเติมเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
เอาหวาน เนื้อหวาน
ทำไม่ใส่ซอสไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ย
เนื้อดิบด้วยมันยังไม่นั่นดีอะ
เอากว่านั้นเลย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นก้อยเต็มเลยบนนี้
เหรอ
เอาตำก้อย
กินข้าวมาย่างอิ่มแล้วค่ะตุนนะ
<laughs>
เจ้าว่า
ลาบจริงพี่เบิร์ดนี่
นี่หวังดีมาส่งไลน์มาอ่ะ
นอน นอน
ไข่สุกป่ะ
สุก ไหนหน้าที่ออกขมๆหน่อยๆ น่าจะมีดีติด
นั่นแหละ หยิบเอง
ไข่ ปึ๊บ เอาอย่างก็ยัง
ข้าว
พริกตัวนัว
อะไรแบบไม่เมื่อไหร่
เอาส้มเหรอ
ไม่ต้องจับเลย เนี่ยอุ่นเครื่องแบบนี้เดี๋ยวก็แห้ง
เนื้ออย่างได้กินซาซิมิไว้นะ
มัน
นี่ใช้ปลาแค่น้องทำซาซิมิไหม ไม่ใช่
น่าจะขายไกลนะเว้ยนะร้านนะ
นั่นเลย โอ้ ซาซิมิอร่อยประเทศ
โอ้ เนื้อนี่หวานมากเนาะ
อะไร
เนื้อนี่หวานมากกินเลย มันสุกๆ ดิบๆ ไง มันหวานเบิด
งั้นต้องทำยูทูบเบอร์นะ
ทำเลย
ทำไม่ได้
ไปทำอยู่
จริงเหรอ
ฮะ
ต้องถ่ายแบบนี้
มีคนดูไหม
200,000 เลยครับตอนนี้
แฟนซาฮะ
ไม่ต้อง
จ้ะ